ฉันกลับมาแล้ว กุยหยุนกวน ทำไมถึงพังขนาดนี้ ที่แท้ฉันล้มเหลวในการขึ้นสวรรค์ เป็นเพราะสำนักมีภัยพิบัติ ไม่ได้ ฉันต้องกอบกู้กุยหยุนกวน เพื่อที่จะขึ้นสวรรค์อีกครั้ง ท่านคืออาจารย์ หยวนจิ๋ว ฉันคือหยวนจิ๋วแล้วคุณคือใคร
你是谁啊？
อาจารย์ ฉันคือหลานศิษย์รุ่นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ของท่าน ตั้งแต่ท่านสูญหายไปเมื่อ สามร้อย ปีก่อน กุยหยุนกวนจึงล้มเหลว ตอนนี้เหลือเพียงฉันคนเดียวที่เฝ้าสำนัก อาจารย์อาจารย์ ลุกขึ้น เมื่อฉันกลับมาแล้ว ฉันจะนำท่านกอบกู้กุยหยุนกวน อาจารย์ เจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตที่เชิงเขา ยังรอให้ฉันไปขนของให้เขาอยู่ รอให้หลานศิษย์หาเงินได้พอ ฉันจะพาท่านไปทานข้าว กุยหยุนกวนกลับจนขนาดนี้ ถึงกับไม่สามารถกินข้าวได้ ดูเหมือนว่าเป้าหมายหลักในการกอบกู้กุยหยุนกวน คือการหาเงิน ทำนายดวงเหรอ ไม่ต้องไม่ต้อง แปลก ทำไมไม่มีใครเลย ฉันทำนายดวงและดูหน้าตา ฮวงจุ้ย การฝังเข็มและการรักษาแบบลี้ลับแม่นมากนะ ท่านประธานหยงตอนนี้ยุ่งมาก ให้ฉันไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ลี้ลับ แก้ไขอาถรรพ์พยัคฆ์ขาวอะไร สมัยนี้ใครยังเชื่อเรื่องนี้อยู่ ทั้งหมดเป็นความเชื่อโบราณ อันนี้ราคาเท่าไหร่ ไอ เอ็น จี สเตมี่ สิบห้าหยวนห้า คุณผู้ชาย สาวสวย สามารถชิมได้ไหม ทำนายดวงไหม ทำนายดวง คุณยังไม่บรรลุนิติภาวะใช่ไหม ก็ออกมาหลอกลวงต้มตุ๋น ที่นี่เป็นย่านการค้า โฆษณาความเชื่อโบราณ ฉันสามารถโทรแจ้งตำรวจจับคุณได้ ฉันบรรลุนิติภาวะแล้ว ยังไงฉันก็สามารถเป็นปู่ของคุณได้แล้ว มีปัญหาที่หัว ช่างเถอะ วันนี้ยังไม่เปิดร้าน ออเดอร์นี้ถือว่าเป็นของขวัญให้คุณ วันนี้คุณมีเคราะห์ร้าย ปล่อย แปลก ฉันผู้ชายตัวใหญ่คนหนึ่ง กลับไม่สามารถหลุดจากมือของสาวน้อยนี้ได้ อันนี้ให้คุณ ฉันดูหน้าคุณ ถ้าสามารถหลบหนีจากเคราะห์ร้ายนี้ได้ ในอนาคตจะต้องราบรื่นปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว เครื่องรางนี้สามารถปกป้องชีวิตคุณได้ เชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่คุณ บีบชา ชาเลมอนที่ทำเอง ถ้าไม่ใช่เพราะเด็กโกงนั่นทำให้เสียเวลา ฉันก็คงจะทันลิฟต์คันนี้แล้ว เมื่อกี้ก็เหมือนโดนของ ถึงกับเกือบเชื่อคำของเธอ คนในลิฟต์ทั้งหมดตายหมดแล้ว วันนี้เธอมีเคราะห์ร้าย ร้อนมากร้อนมาก เธอช่วยชีวิตฉันไว้ได้ เกิดอะไรขึ้น ท่านประธานหยง เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันไม่เป็นอะไร แต่คนในลิฟต์ทั้งหมดหายไปหมดแล้ว ให้ปิดตึกทั้งหลังไว้ก่อน ลิฟต์ของตึกนี้เพิ่งซ่อมเมื่อสามวันที่แล้ว เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดอุบัติเหตุ ดูเหมือนว่าอาถรรพ์พยัคฆ์ขาวของตึกนี้ทรงพลังแล้ว แหล่งที่มา อาจารย์ การตกของลิฟต์เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น มีวิธีแก้ไขไหม ฉันได้สอบถามเพื่อนร่วมทางทั้งหมดแล้ว พวกเขาก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ไม่ว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ต้องจ่ายราคาอะไร ต้องหาคนมาแก้ไขอาถรรพ์พยัคฆ์ขาวนี้ ใช่ เครื่องรางแก้ไข วิชานี้หายไปนานกว่าสามร้อยปีแล้ว ท่านประธานหยง คนที่มีเวทมนต์ลึกลับขนาดนี้ ต้องสามารถแก้ไขอาถรรพ์พยัคฆ์ขาวได้แน่นอน คุณไม่ได้ถาม ฉันคิดว่าเขาเป็นคนหลอกลวง ดังนั้น สับสนจริงๆ พลาดโอกาสเจอคนนี้ อาถรรพ์พยัคฆ์ขาวนี้ ยังไม่รู้ว่าจะทำให้ชีวิตคนอีกกี่คนต้องสูญเสีย พาฉันไปหาหญิงสาวคนนั้น หอมจัง ซื้อไม่ไหว ทำไมการหาเงินถึงยากขนาดนี้ สาวน้อย คุณขายเปลือกเต่าที่ถืออยู่ไหม ไม่ขายนี่คือสมบัติของฉัน สาวน้อย ฉันเห็นว่าเปลือกเต่าของคุณมีอายุมานานแล้ว เป็นแบบนี้ ฉันจะให้คุณห้าร้อยบาท คุณขายเปลือกเต่าให้ฉัน แบบนี้คุณก็มีเงินซื้อขนมปังได้ เปลือกเต่าของฉันตอนนี้ถือว่าเป็นของโบราณ ห้าร้อยบาทนี่คิดว่าฉันไม่รู้ราคาหรือไง ของชิ้นนี้ฉันไม่ขาย แต่ฉันสามารถทำนายให้คุณได้ ถ้าทำนายไม่แม่นก็ไม่ต้องจ่ายเงิน ได้เลย แต่เราต้องพูดกันให้ชัดเจนก่อนนะ ถ้าทำนายแม่นฉันจะจ่ายเงินเป็นสองเท่า ถ้าทำนายไม่แม่น คุณต้องขายเปลือกเต่าของคุณให้ฉัน ท่านอาจารย์ท่านนี้ ตอนที่คุณยังหนุ่ม คงทำงานเกี่ยวกับการขุดดินใช่ไหม การขุดดินก็คือการขุดหาสมบัติ เธอเป็นสาวน้อยอายุยังน้อย คุณรู้ได้อย่างไร คุณมีเส้นเลือดปูดที่ตำแหน่งคู่ครอง คุณนายของคุณตอนยังสาว คงจะสุขภาพไม่ดี และความรักในวัยหนุ่มสาวไม่ราบรื่น ดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งบุตร คุณมีลูกชายสามคนและลูกสาวสองคน แต่เพราะคุณในวัยหนุ่มทำเรื่องไม่ดี ทำให้ลูกชายและลูกสาวเสียชีวิต ต้องให้ฉันพูดต่ออีกไหม เป็นเพราะฉันไม่รู้จักคนที่มีความสามารถ ขออภัยนะครับอาจารย์น้อย ฉันไม่สนใจเรื่องพวกนี้ ค่าไพ่สองร้อยห้าสิบ คุณเพิ่งพูดไป ค่าไพ่เป็นสองเท่า ราคาที่เหมาะสมคือห้าร้อย สแกนรหัสรับเงินของหลานศิษย์ฉัน ใช่ใช่แบบนี้แหละ อาจารย์น้อยฉันรีบ ไม่ได้นำโทรศัพท์มือถือมา และลืมนำเงินสดมา งั้นแบบนี้ดีกว่า คุณไปบ้านฉันเถอะ ฉันจะเอาให้คุณ เงินก้อนแรกมาแล้ว ไปกันเถอะ รสชาติชา คนนี้แหละครับ ระดมกำลังคนทั้งหมดของกลุ่มหยง โดยไม่คำนึงถึงค่าใช้จ่ายใดๆ ต้องหาผู้เชี่ยวชาญให้ได้ เธอคนเดียวที่สามารถช่วยกลุ่มหยงได้ ที่นี่คือ อาคารที่พักของครอบครัวพนักงานกลุ่มหยง บ้านของฉันอยู่ที่นั่น คุณดูการจัดฮวงจุ้ยของฉันเป็นอย่างไรบ้าง การจัดฮวงจุ้ยนี้จริงๆแล้วดีมาก ดึงดูดโชคลาภและความสุขอย่างต่อเนื่อง แต่ฉันขอแนะนำให้คุณรีบแจ้งตำรวจเถอะ บ้านหลังนั้นน่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น เกิดเรื่องอะไรขึ้น ครอบครัวนั้นเสียชีวิตแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะการจัดฮวงจุ้ยของคุณ ได้ช่วยเหลือผู้อยู่อาศัยทั้งอาคาร คนในอาคารนี้น่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น นี่ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ นี่ คนแบบไหนที่โหดร้ายเช่นนี้ ถึงกับจัดตั้งในอาคารที่พักอาศัย อาจารย์น้อย นี่ จะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรดี เรื่องนี้พูดง่ายมาก ท่านประธานหยงของเรานะ ท่านมีเงินมากมาย เพียงแค่สามารถแก้ปัญหาได้ ท่านยินดีที่จะจ่ายเงินแน่นอน แล้วจะรออะไรอยู่ล่ะ ฉันจะไปตัดสินใจแทนท่านประธานหยงได้อย่างไร ถ้าเขาไม่เชื่อนี่ จะทำอย่างไรถ้าไม่อยากจ่ายเงิน ช่างเถอะช่างเถอะช่างเถอะ อาจารย์น้อยรอสักครู่ อาจารย์น้อย ทำไมถึงหนาวขนาดนี้ ถือไว้ นี่คืออะไร ไม่หนาวแล้ว อาจารย์น้อย มาสายแล้ว คนข้างในตายไปแล้วจริงๆ นี่คือบ้านของเสี่ยวชนะ เสี่ยวใช้คือเรา เป็นเคาน์เตอร์ของกลุ่มหยงนะ ใช่แล้ว เมื่อสองวันที่แล้วเธอบอกว่าเธอไม่สบาย ขอหยุดงานเพราะป่วย ให้ฉันเคาะประตูดูหน่อยนะ เสี่ยวใช้ เสี่ยวใช้อยู่บ้านไหม ต้องการให้ฉันช่วยไหม อาจารย์น้อยคุณก็แค่เดาเท่านั้น สองสามสามหนึ่งสาม บางทีเขาอาจจะสบายดีอยู่ก็ได้ ถ้าเราเข้าไปแบบนี้โดยไม่ได้รับอนุญาต นั่นเรียกว่าบุกรุกที่อยู่อาศัย เขาจะมองว่าเราเป็นขโมย นี่ หยุดเถอะ